กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็พบกับ Mini World อีกแล้วนะครับ วันไม่ต้องทางการก็ได้ก็คือสวัสดีทุกคนก็คือ วันนี้เราก็จะมาสำรวจ map เหมือนกันแต่ว่า EP นี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร แต่ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเรากำลังจะเจออะไรนะฮะ นั่นแหละนะทุกคน เราจะเจออะไรนะ ก็เราคิดว่าเราจะเล่น map ป่าดงดิบด้วยนะทุกคน คือแบบว่าสวยมากเลยอะแบบ Mini World เขาทำสวยมากโดยเฉพาะตรงบ้านของฉันเนี่ย เราชอบมากเลยนะแบบ Mini World น่ารักอะ Minecraft มันไม่ใช่แบบนี้ไง Mini World ก็เปรียบเสมือนกล่องกระดาษที่เขาวาดรูปจนกลายเป็น นั่นแหละนะทุกคนอุ้ย แล้วก็มีสร้างสรรค์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ลองไปกดที่สร้างสรรค์ก่อน ก็ดีนะเนี่ย โอ้ เป็นแบบที่ น่าจะดีพอสมควรนะ นี่แหละนะทุกคน รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรนะ เดี๋ยวเราดูดีกว่า มีนุปโบด้วย อุ้ย มีอะไรนะ มาทุกคน ก่อนอื่นเนี่ย เราขอ นี่เห็นไหม นี่เรา อ่ะ ดูตามสีแดงนี่นะทุกคน พี่ไว้ นี่ อันนี้ พี่ไว้อยู่นี่ อันนี้พี่บี หรือที่เราเห็นนะ หัวโล้นๆพี่บี ก็ skin เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะในตัวละครและอาหารสุดป่วนเขาก็อย่างนั้นจริงๆนะ อันนี้ใครไม่รู้รู้แต่รู้จักสองคนเนี่ย นั่นแหละ ก็ อันเนี้ยทุกคนที่เรานั่นก็คงไม่มีอะไรนอกจากอันเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่น ว่า Among Us เนี่ย Among Us ในเกม Mini World เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะทุกคน หรือว่ามันจะไม่ดี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ รู้แต่ว่าตอนนี้เน็ตมันจะเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเน็ตเป็นอย่างนี้เนี่ย อุ้ย map เขาสร้างสวยมากเลยอะ รู้แต่ว่านี่เราเข้า map Among Us เหรอเนี่ย ดูนะทุกคน map มันแบบสวยมากเลยอะโอ้ สำรวจนี่ต้องเจออะไรดีๆแบบนี้นะ เพราะนี่เป็นแค่รูปนั่นอะ Among Us นะไม่ดูหรอกบทอ่านอะ เรารู้แหละ Among Us อะ เฮ้ย มีสองคนเข้ามาเหรอ เราก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมล่ะ เอาเริ่มเล่นเลยได้ไหม เริ่มเล่น เริ่มเล่นดิ เริ่มเล่น เริ่มเล่น เอาทุกคน อ่ะ เริ่มเกมเลย เริ่มเกม เริ่มเกม เอา10เริ่มเลย9 9สิ เฮ้ย มาแล้ว9โอ้ เฮ้ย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  มันแหลก เฮ้ย4เฮ้ย3นะ เฮ้ย9สิทำไมเพิ่ง9ล่ะฮะ 8เอา8แล้วเนี่ย โอ้8 8 8 8 8มาแล้วทุกคน4วิ4วิ4วินะทุกคน มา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 คราวนี้3ละ2อ๋อทำไมมันนับช้าจัง10วิแค่นี้นับช้าช้าหนึ่งหนึ่งดิหนึ่งดิ เอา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  เอาเครื่องเรามันแหลกกันนะทุกคน มามานี่เราเป็นอะไรเนี่ย นี่เราเป็นอะไรเนี่ย โหมุมมองเราปรับได้ไหมเนี่ย มุมมองหลักได้ไหม ต้องได้สิ โอเค โอเค นี่เราต้องไปทำ quest ที่ไหนแล้วเนี่ยอุ้ย เอ้ย ใครอ่ะ เอ้ย อะไรเสียงดึงๆอ่ะ อ่ะ อ๋อครูดาวใช่ไหม นี่ครูดาวเหรอเนี่ย แล้วนี่เราจะทำ quest ยังไงเนี่ย เอ้ยสำรวจก่อน cooldown มันช้า ใช่ cooldown มันช้า There are is หนึ่ง imposter among us ใช่ไหม เฮ้ยใครตีอ่ะ เอ้ย นายนายนายนี่เรา ตีกันเพื่ออะไรนะฮะ นายไม่น่ามาตีเราเลยนะ เอาไป เฮ้ย ทำไมเรามาอยู่นี่เนี่ย ว้าว อย่าบอกนะว่า map มันจะเริ่มแล้ว เฮ้ย นี่มันอะไรนะ เฮ้ย อย่าพึ่ง ทำไมเดินเร็วจัง เป็นเพราะเครื่องเราช้าขนาดนี้เลยเหรอ เราแค่ใช้รุ่นหัวเว่ยไว5เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนแล้วชนแล้ว เอ้ย ใครเป็น impostor เฮ้ย เฮ้ย ปิดไฟเหรอ เฮ้ย ปิดไฟเหรอ เอ้ย ทำไงดีเออ เออ เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วเราจะต้องไปปิดไฟที่ไหนน่ะ เอ้า เสียงอะไรนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเสียงมันแปลกจัง ตืดตืดตืด เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรของเขาเนี่ย ฮะ โดนคิวแล้วเหรอ เฮ้ย กดปุ่ม report ได้ไหมอะ เฮ้ย เฮ้ย report ครับ report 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 กดได้ไหมเฮ้ย Among Us กด report ไม่ได้ เฮ้ย อู้ไม่ไหวไม่ไหว Among Us ทำไมมันกด report ไม่ได้เนี่ย มันขอขึ้นไปบนโต๊ะได้ไหม กดได้ไหมเนี่ยอะ เออ กดไม่ได้เหรอ ก็ได้ กดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ตี เฮ้ย ฉันเป็น นาย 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 นายคือ impostor เหรอ ทำไมตีไม่ได้ เอาตีได้แล้ว นายเข้าไปใต้โต๊ะได้ไงน่ะ เฮ้ย นายเป็นผี รีบเร็ว รีบเร็ว นาย สงสัยวันนี้เราได้เล่นแต่อันนี้แน่ นาย นาย นายเป็นผีเหรอ นายเป็นผีใช่ไหม ฮะ นายเป็นผีใช่ไหม ออกไป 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 ฉันไม่เข้าใจว่านายคือใครตอนนี้ ฉันรู้แต่ว่า ตอนนี้มันมั่วสับสนไปหมดแล้ว เฮ้ย นี่มันอะไรนะ มารวมกันนี้เลย รวมตรงนี้เร็ว ฉันไม่รู้แล้วว่าตรงนี้คืออะไรนะ เอ้ย แล้วไม่มีใครมานั่งด้วย ไม่ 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 เฮ้ย ไปไปไป แล้ว quest เราคืออะไรเนี่ย ฮะ ปกติข้างบนก็คือ quest ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเป็นเลือดนะสิ เฮ้ย อะไรล่ะเนี่ย เฮ้ย นี่มันอีหยังวะเนี่ย ไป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  bye bye พวก คิดว่าไม่น่าจะรอดอันนี้นะ bye bye พวก bye bye พวก bye bye see you again tomorrow ไม่ก็ to ไร้ชาติ โอเคนะ อ่ะ เราจะค่อยๆสุ่มนะว่ามีอะไรเอาเป็นโหมดสร้างสรรค์แล้วกัน ไม่สมแล้ว ก็เอาอะไรดีอะ เศร้าด้วย สร้างบ้านกับเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาอย่างอื่นดีกว่า ก็ เอาอะไรดี เอาอะไรดีนะครับ นั่งรถไฟเหรอ เฮ้ย อยากน่าสนุกดีนะนั่งรถไฟเนี่ย น่าจะมีอะไรน่าเล่นนั้นเหลือแต่ว่าเขายังไม่เปิดห้องแล้วเขาก็เปิดห้องที่เรากดนี้ตลอดเลยทุกคลิปเลยไปย้อนดูเลย มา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  โอเค ดูครับว่านั่งรถไฟจะมีอะไรบ้าง นี่คือสถานีรถไฟเปล่าเนี่ย เฮ้ย อียังมาเนี่ย นี่มันอะไรน่ะ เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนอะน่ะ ฮ่า มันคืออะไรน่ะน่ะ เอ้ย หัวโขก นี่มันอะไรน่ะ <laughs> มันคืออะไรอะทุกคน ที่ไหนอะ อย่าบอกว่าสถานีรถไฟตามชื่อแมปเลย อย่าบอกนะว่าใช่นะ ฮ่า นี่มันอะไรน่ะ มีป้ายด้วย มีป้ายด้วย โอ้โห คุณต้อง รอรถไฟมา ฮะ รอรถไฟมาหรือ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่า อุ้ยนี่เหรอรางรถไฟเขาอะ โอ้แปะใหม่ดีนะ ว่าแต่ตรงที่มันยึดล้อมันอยู่ไหนอะทุกคนดูสิ นี่มันถนนชัดๆเลยหรือไม่ก็ฟุตบาททางเดิน อ้าวเดี๋ยว จะว่ายังไงดีนะ อันนี้คืออะไรอะ แล้วรถไฟจะไปไหนหรือว่าเป็นจุดจบของรถไฟนะฮะ ใครยิง ฮะ อ๋อ นี่ไง มันเป็นแค่นี้เฉยๆ อันนี้คือรถไฟใช่ไหม เฮ้ย รถไฟ เจ้าอยู่ไหน ข้าออกแล้วนะ บ๊ายบาย รถไฟน้อย รถไฟน้อยไม่ยอมตามมาหาข้าเลย อะไรกึกเนี่ย โอเค ไปก็ วันนี้เรามาเล่นบาสเกตบอลได้ไหมเนี่ย อยากเล่นเหลือเกิน ใครสร้างแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้ารู้นะ คือตบมือให้เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบตึ๊ดๆๆๆโอเคง่ายๆก็คือ จะให้เรามาตีบาสเกตบอลอะไรฟุตบอลนั่นแหละนะ กดกากบาทสิเฮ้ย เฮ้ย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 กดไม่ได้เฮ้ย เรากดไม่ได้อ่ะโอ้ ชาร์จแบตก่อนแบตเหลือน้อย ทำไมเราถึงกดไม่ได้อู้ ชอบสีเอาแดงไป เอาแดงไปเอาแดงไป เราชอบสีแดงเอาแดงไป เอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย คนมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อย่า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  ใครมันจะทุบตีกันเนี่ยโอ้ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนตอนนี้ไม่เล่นแล้วครับตอนนี้ไม่เล่นแล้วครับ ผมรู้ว่ามันเป็นแมปต่อสู้นะแต่ว่าทำไม เฮ้อ เราตาย เฮ้ยแมปที่นี่มันป่าเถื่อนจริงๆเฮ้ยเฮ้ย นี่เลือด2,000เชียวนะเลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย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 แบบนั้นไม่ได้นะเฮ้ย แบบนั้นไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอามาเฮ้ย เฮ้อ เอออ๋อเข้าใจแล้วตีถ้าตีลูกบอล โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอ้ยเอาไปเอาลูกบอลไปเอาลูกบอลไปยิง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตีแล้วเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วจะตายแล้วเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ยเลือด100แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 เอ้ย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 หลบลูกบอลหลบลูกบอลในการเชี่ยวชาญ หลบไปเลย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 หลบอีกหลบอีกเออเออแบบนั้นแหละหลบไปซ้าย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 เออขวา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 เอ้ยนี่มันซ้ายซ้ายซ้ายอ่ะขวาขวาขวามั่งขวามั่งขวามั่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาซ้าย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  เอาขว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 าเออต่อไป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 เฮ้ยเฮ้ยเออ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 แบบนั้นแหละอ่ะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิง เฮ้ยนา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 ยเลือดหนึ่งเหมือนร้อยเหมือนกันเหรอ เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะอุ้ยดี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 มาก เอา อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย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  อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปก่อนนะนะเฮ้ยเออ ต้องอย่างนี้สิเออ เล่นซะสนุกเลย ต่อสู้อีกดีกว่ารู้สึกสนุกอนิเมะด้วยโอ้โห ต่อไป เอาอะไรดีเนี่ย เอาไหนดีนะ ขุดหินหาทางออก ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เข้าค่ายลูกเสือ เฮ้ย ไม่ได้เข้าค่ายมานานแล้ว เอา อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้นี้เราเผลอกดออกแล้ว มา ก็ มีอะไรมั่งติดคุกเหรอ ติดคุกไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราดูซิตรวจคนเข้าประเทศคืออะไรวะ คืออะไรนะ มันคืออะไรนะ มันเป็นอะไรนะ จะให้ทำอะไรนะ ตรวจคนเข้าประเทศมันต้องทำยังไงนะ อะไรกำแพงสีส้มๆนะ ฮะ เฮ้ย ตรวจคนเข้าประเทศเหรอ โอ้ย พื้นนี่มันอะไรเนี่ย ที่อย่างเงี้ยไม่แหลกนะ เหมือนมีใครยิงมาเมื่อกี้นี้
รบกวนขอเบอร์โทรติดต่อครับ ให้เอเจนต์ที่
โอเค
โทรไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
นี่คืออะไรเนี่ยเอ้ยหวัดดีเพื่อน
แล้วให้ตำรวจเข้าสู่ห้องไปครับ
นี่ใช่เพื่อนป่ะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เพื่อน
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ขอโทษนะเพื่อน แกไม่ใช่เพื่อนฉัน ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ เฮ้ย นี่ฉันต้องทำยังอะไรเนี่ย ฉัน เอ้ย หวัดดีเจ้าแซนต้าคลอสใช่ไหมแซนต้าคลอส เอ้ย ไม่ใช่ ฉันซานต้าคลอส โอเค เข้าใจ เข้าใจ ไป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  เดี๋ยวเราก็จะมา ทำเรื่อยๆนะ ไปประเทศอะไรมาคะเหรอ ไปประเทศอะไรมาเหรอ ญี่ปุ่น เฮ้ย แล้วทำไมเราพิมพ์มาไม่ได้ จะให้เราทำยังไง ไม่ต้อง งั้นเราขอเข้านะ เขาบอกญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็นานไหมคะ ใช่ไหม อันนี้มีเขียนอะไรอีก อีหยังวะ มันคืออะไร อยู่นี่คืออะไร ทหารของตำรวจ ไม่สนละ นี่เรามาสำรวจ เราเป็นนักสำรวจใช่ไหม เราก็ต้องสำรวจทุกอย่างใช่ไหมล่ะ ผมคือตำรวจมาสำรวจครับ มีอะไรไหมครับ นี่ทางไหนครับ เฮ้ยหวัดดีหนูจ๋า อยากมาทำอะไรจ๊ะ ก็อยากมาสำรวจนะครับ เฮ้ย อย่าไปนะ เจ้าเป็นอะไร ข้าเป็นตำรวจ ขนาดนี้ยัง หุย ไปกักตัวได้นะคะ เดี๋ยวเป็นโควิดนะคะ ตัว 14 วัน เพื่อป้องกันโควิดมานะคะ โอ้โห อะไรเนี่ยเราตาย นี่เราตายทำไมเนี่ย ต่อ สอบอะไรเนี่ย สอบอะไรของเขาเนี่ยโอ้ปลากลัวด้วย เฮ้ย ปลากลัวอะไรของเขาเนี่ย ลูกค่ายลูกเสือสองเรา ลูกค่ายลูกเสือ ไม่น่ามีอ่ะ พ่อแม่ลูก เฮ้ยพ่อแม่ลูกหรือ ผมเป็นพ่อนะผมเป็นผู้ชาย ลูกคือใครนะผมก็เป็นลูกแม่คือใครล่ะผมก็เป็นแม่อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอ พ่อต้องมีพ่อก่อนถึงจะมีเงินเพราะทำให้คนเดียวโอ้ นี่เหรอเนี่ย ชื่อเล่นมิกนะ ผู้สร้างมิก เอ้ยไม่เอาอ่ะ ขอเป็นลูกคนเล็กก็ไม่ได้ก็มีคนเลือกแล้ว โอเค เป็นพ่อแล้วกันนะ ผมเป็นพ่อนะ ผมเป็นพ่อนะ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  อือหือพ่อยิงปืน พ่อที่ไหนมายิงปืนเนี่ย <laughs> เอ้ย คืออีหยัง เราคิดว่านะทุกคน เหมือนเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่เราก็คิดว่า ขออีกซับแมปได้ไหมขออีกซับแมป แมปสุดท้ายละ โอเคคลิปนี้ยาวมากเลยทุกคน ยาวก็เพราะAmong Us นี่แหละหมู่บ้าน Among Us เฮ้ยน่าสนใจจริงๆ หมู่บ้าน Among Us ที่เราเพิ่งเล่น Among Us มา มันจะเป็นยังไงนะ โอ้โหเจออย่างนี้อีกแล้ว เฮ้อแต่ก็ไม่เป็นไรนะ อย่าบอกนะว่านี่แมปคนจีนนะฮะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมปคนจีนเหรอฮะ อะไรเนี่ย แขนนี่โคตรใหญ่เลย แขนนี่ใหญ่นะไม่ใช่อะไรนะ มีคนจีนหนึ่งคนเหรอเนี่ย ไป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  เราคิดว่าก็สมควรที่จะนั่นแล้ว เอานี่เหรอหมู่บ้านที่ว่าเนี่ยกำลังจะปิดคลิปเลย น้องโพนี่ก็มาเอ้ยหวัดดีเจ้าโพนี่ขอรูปหน่อยได้ไหม ขอรูปหน่อยนะ เฮ้ยอย่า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 ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษเฮ้ย ขอโทษขอโทษอ้าไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย มา เราคิดว่าน้องยูนิคอร์นจะจำเราไปอย่างนี้ใช่ไหมเราลองมา จำอย่างนี้ อ่ะน้องเขาก็ได้ ไม่นั่นเราแล้ว น้องบอกว่าขอรูปรอยนะ ทำไมยูนิคอร์นตาโตโตขนาดนั้นมันไม่ใช่ว่าจะน่ารักนะถ้ายูนิคอร์นตาโตเนี่ย หมู่บ้าน Among Us คือมีแค่นี้ใช่ไหมที่เรียกว่าหมู่บ้านเนี่ยฮะ นี่คือหมู่บ้านเหรอฮะ หมู่บ้านเหรอ มา น้องยูนิคอร์นจ๋า ขอจบคลิปเลยนะทุกคน ก็ขอจบคลิปนะทุกคน สำหรับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย